สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map ครอบครัวหรรษานะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะไปกันเลยจึ๊บโอ้โหเราโดนจับมาอีกแล้วล่ะใช่แล้วเราโดนจับมาอีกแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะสตีฟเราจะต้องพังกรงนี้ออกไปนะนั้นก็พังกรงนี้ออกไปกันเลยนะไปกันเลยจึงโอ้โหครอบครัวหรรษานี่จะต้องวิ่งไล่เราแน่ๆเลยนั่นไงว่าแล้วโอ้โหเป็นอย่างที่คิดเลยจริงๆด้วยเราจะหนียังไงดีล่ะสตีฟเราต้องหนีไปเรื่อยๆนะวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอย่าให้เขาจับได้นะได้เลยจะไม่ให้เขาจับได้เด็ดขาดเลยเราไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูสิดูสิดูสิไล่ไม่ยอมเลิกเลยไล่ไม่ยอมเลิกเลยโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วก่อนนะบ๊ายบายยูฮูโอ้ย my god my god my god โอ้โหขึ้นมาได้แล้วโอ้โหเลือดเราลดนิดนึงนะทุกคนเราไปก่อนเลยนะครับฟิว ไปแล้วไปแล้วเลยขึ้นมาโอ้โหตัวนี้โดนจับไว้เอนโตนิโอนายโดนจับไว้เหรอใช่แล้วล่ะฉันโดนจับไว้นะฉันทำหลายคนมาเยอะแล้วก็โดนจับขังแบบนี้นะโอ้สมน้ำหน้านายทำร้ายคนอื่นนายจะต้องโดนรับโทษแบบนี้แหละไปก่อนนะครับยูฮูไปเลยไปเลยนี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปตามท่อกันเลยไปตามท่อกันเลยปึ้ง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 ไปเลยไปเลยไปเลยกดปุ่มตรงนี้ปึ้งเรียบร้อยครับทุกคนยูฮูกระโดดไปเลยจืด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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าท่อเลยโอ้นั่นตัวอะไรเขียวโอ้โหน่ากลัวสุดๆเลยโอ้ my god น่ากลัวจริงๆเลยทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีกระโดดเลยปึ้งเรียบร้อยเราข้ามมาได้แล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะโอ้โหตัวนี้อยู่ในน้ำซะด้วยสิน่ากลัวจริงๆเลยเราต้องข้ามไปนะได้เลยได้เลยนะเราข้ามไปกันเลยนะปึ๊บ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 ไปเลยไปเลยไปเลยวุ้นกดปุ่มปึ้งไปกันเลยไปกันเลยวุ้นตรงนี้มีสะพานขึ้นมาให้เราข้ามนะทุกคนไปกันเลยนะครับไปเลยตามทางสะพานหล่อเท่กันเลยไปเลยไปเลยไปเลยกดปุ่มปึ้งเรียบร้อยเปิดประตูปึ้งเรียบร้อยมาแล้วโอ้โหตรงนี้ตัวอะไรเลยเนี่ย baby baby Skibidi น่ะโอ้โห baby Skibidi เหรอโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยไปกันเลยนะปึ้งเรียบร้อยปึ้งเราก็อย่าหล่นลงไปในหลุมดำเด็ดขาดเลยนะทุกคนไปกันเลยไปกันเลยตรงนี้ก็เป็น baby อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยสตีฟใช่แล้วแหละโอ้โห baby ตำรวจหญิงนะโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยกดปุ่มเลยปึ้งเรียบร้อยตรงนี้ให้เรากระเด้งดึงนะทุกคนเด้งดึงกันเลยปึ้งโดดข้ามไปนี่ไงไม่ยากเลย baby สีเขียวก็มี baby คุณลูกโอ้ my god น่ากลัวจริงๆเลยที่นี่เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหเราต้องออกไป เราต้องออกจากคุกนี้ให้ได้เด็ดขาดเลยเป็นคุกที่น่ากลัวสุดๆไปเลยโอ้โห มีคนจับไว้เต็มไปหมดเลยแสดงว่าแกก็ทำผิดมานะสิเราแค่ขโมยตังค์แม่นิดหน่อยเองโอ้โหไม่น่าจะมีอะไรนะเนี่ย
Oh my God.
ไม่ได้เด็ดขาดห้ามขโมยตังค์แม่นะต่อไปนี้นะได้เลยได้เลยเราจะไม่ขโมยตังค์แม่อีกแล้วล่ะเราขอโทษนะโอ้ไปกันเลยปึ้ง ขโมยไม่ดีนะรู้แล้วว่าขโมยไม่ดีอ่ะอย่าแกล้งเราซีสตีฟโอ้โดนเลยเป็นไงล่ะ โอ้ my god วางเลยแล้วเราก็ไปเลยไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปตามทางกันเลยหยิบแผ่นไม้มานี่ไงแล้วก็วางตรงนี้นะทุกคนวางเลยปึ้งเรียบร้อยไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหตรงนั้นเป็นรูปใครเลยเนี่ยโอ้โหอยากรู้จริงๆเลยและข้างล่างก็น่ากลัวสุดๆไปเลยมีกับดักอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยโอ้ยน่ากลัวมากๆเลยครับทุกคนโอ้โอ้เราหนีออกจากที่นี่กันเลยนะได้เลยได้เลยเราจะหนีให้เร็วที่สุดเลยเราไม่อยากอยู่แล้วเรากลัวโอ้ my god ตรงนี้ให้เราเด้งดึงปึ้งไปกันเลยนะครับไปเลยปึ้งโดดข้ามมาได้แล้วแล้วเราก็กดปุ่มปึ้งเรียบร้อยมีทางให้เราไปไปกันเลยไปกันเลยไปตามทางกันเลยนี่ไงเข้าท่อระบายอากาศตรงนี้นะไปกันเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยทุกคนตรงนี้เป็นเจ้าตูบแน่ๆเลยทุกคนระวังให้ดีนะกระโดดไปเลยปึ้งเราข้ามมาได้แล้วหนึ่งกรงแล้วก็มากรงที่สองโอ้โหเลี้ยงหมาไว้เต็มเลยน่ากลัวจริงๆเลยโอ้โหทุกคนตรงนี้เป็นหมาสามหัวด้วยโอ้ my god สามหัวได้ไงล่ะเนี่ยศาสตราจารย์ดับเบิลดอร์หรือแฮกริดเลี้ยงไว้ละเนี่ยโอ้โหแล้วไปกันเลยนะไปกันเลยไปกันเลยทุกคนตรงนี้ให้เรากระโดดข้ามไปนะอย่าโดนน้ำสีเขียวๆเด็ดขาดเลยนะทุกคนน่ากลัวจริงๆเลยน้ำสีเขียวๆนี้นะระวังให้ดีนะไปกันเลยตรงนี้ให้เรากดปุ่มแน่เลยปึ้งเรียบร้อยกดแล้วประตูก็เปิดออกแล้วเราก็ไปกันเลยตามทางโอ้โหตรงข้างล่างนี้เป็นหลุมดำนะทุกคนระวังให้ดีล่ะน่ากลัวจริงๆเลยแบบนี้เราต้องออกไปให้เร็วที่สุดปึ้งมีไงมีที่ปีนด้วยมีที่ปีนด้วยเราต้องปีนขึ้นไปเลยตรงนี้ก็ให้เราวางระเบิดกำแพงสินะได้เลยเราจะแหกคุกนรกไปเลยนะทุกคนยูฮูไปกันเลยปึ้งเรียบร้อยเราพังมาได้แล้วโอ้โหแต่ข้างล่างนี้ก็เป็นที่น่ากลัวเหมือนกันระวังให้ดีนะทุกคนข้างล่างนี้ดูสิโอ้โหอบรมคุณตำรวจกันเต็มไปหมดเลยระวังให้ดีนะเราจะหนีออกจากที่นี่ไม่มีทางมองเห็นเราได้เด็ดขาดเลยไปกันเลยนะทุกคนยูฮูไปกันเลยไปกันเลยอุ่นๆแล้วก็พัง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 ปึ้ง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 เรียบร้อยแล้วแล้วตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหคุณตำรวจขี่กันด้วยมีขี่ยักษ์ด้วยเหรอโอ้โหจริงๆเลยแล้วกดปุ่มเลยปึ้งกดปุ่มปึ้งเรียบร้อยทางเปิดแล้วนะครับทุกคนโอ้มาแล้วไม่ไม่ไล่เราซะด้วยแล้วตรงนี้โอ้โหทุกคนมังกรกับเป็ดน้อยห้ามโดนเป็ดเด็ดขาดเลยนะทุกคนไม่งั้นมังกรตัวนี้จะตื่นขึ้นมาทำร้ายเรานะกระโดดไปเลยจืดเราผ่านมาได้แล้วเราผ่านมาได้แล้วครับทุกคนตรงนี้ให้เราเด้งดึงนะทุกคนเด้งดึงปึ้งโอ้โหเกือบล่วงไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหตรงนี้มีให้ที่เหยียบเล็กน้อยเล็กน้อยไปกันเลยไปกันเลยปึ้งโอ้โหผ่านมาได้แล้วก็เด้งขึ้นไปเลยโอ้โหตรงนี้ออกกำลังกายกันด้วยนักโทษออกกำลังกายกันได้ด้วยเหรอโอ้โหเท่จริงๆเลยก็เป็นแค่ในการ์ตูนเท่านั้นแหละใช่เลยการ์ตูนแบบนี้น่าสนุกจริงๆเลยเราไปกันเลยนะกระโดดขึ้นไปเลยปึ้งไปตามท่อกันเลยโอ้โหแล้วตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยทุกคนน่ากลัวจริงๆเลยโอ้โหมีแขนอะไรพุ่งขึ้นมาด้วยโอ้คุณตำรวจโอ้หมายก็สงสัยจะอดนอนแน่ๆเลยคุณตำรวจนี้โอ้เราต้องยิงเราต้องยิงปึ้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 งโอ้โหหลบตรงนี้ได้ไหม หลบตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ยิงไปเรื่อยเลยยิงไปเรื่อยๆเลยนี่ไงเลือดลดแล้วเลือดลดแล้วยิงเลยยิงเลยปึ้ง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 เราโหดเราโหดเราโหดเราจะยิงให้ได้เลยเราต้องชนะให้ได้เลยใช่ไหมสตีฟใช่แล้วล่ะเราต้องชนะให้ได้เลยนะได้เลยได้เลยนะเราก็จะชนะไปเลยยิงเลยปึ้งปึ้งปึ้งเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วอีกอึดใจเดียวเราจะชนะแล้วครับทุกคนอึดใจเดียวเท่านั้นอึดใจเดียวอึดใจเดียวยิงเลยปึ้ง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 รัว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 ยิงกระสุนออกไปเลยกระสุนน้ำเป๊ปซี่แน่ๆเลยล่ะทุกคนใช่แล้วล่ะโอ้โหน่ากลัวจริงๆเราต้องยิงไปเรื่อยๆนะเอาของกินไปเลยน้องแล้วก็นอนหลับซะนะไหนคงนอนดึกแน่ๆเลยโอ้โหนอนดึกแน่ๆตาถึงเป็นแบบนี้นะนอนดึกแน่ๆเลยเรายิงเลยปึ้ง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 ยิงไปเลยยิงไปเลยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะยิงได้ไปเลยไปเลยปึ้ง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 เลือดลดแล้วเลือดลดรัวๆเลือดลดรัวๆทำอะไรเราไม่ได้ละสิโอ้โหเราชนะแล้วครับทุกคนยูฮูชนะแล้วครับชนะแล้วครับโอเคนะครับทุกคนยูฮูโอเคนะครับทุกคนโอ้โหยูฮูยูฮูโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
Oh my god.
subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฟิว